Ladies and gentlemen, the show starts in 3, 2, 1.
โรงเรียนดีชื่อเด่นเป็นประวัติ แหล่งฝึกหัดอบรมบ่มนิสัย แข่งวิชาเด่นกีฬาเคร่งวินัย คล้องดวงใจยึดมั่นนิรันดร บ้านแก่หัวแฮดส้มโฮงวิทยา นัตถิปัญญาสมาภาปรัชญาสอนกหสชื่อหอมหวนชวนขจร เกียรติกระชอนลูกเขียวเหลืองเรื่องลือนาม
ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านแกหัวแฮดส้มโฮงวิทยา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2465 ตั้งอยู่หมู่ที่ 12 บ้านแก ตำบลธัญญา อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สีประจำโรงเรียน สีเขียว สีเหลือง ปรัชญา นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คติพจน์ วิชากีฬาวินัย วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนมีมาตรฐานการศึกษา พัฒนาศิลปะดนตรี ก้าวทันเทคโนโลยี บนวิถีพอเพียง คู่เคียงชุมชนและสิ่งแวดล้อม ดีพร้อมด้านสุขภาวะ และทักษะในศตวรรษที่ 21 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายเฉลิมชัยศรีชาติ ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 25 คน มีนักเรียนจำนวน 302 คน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ กำกับติดตามประเมินผล การจัดการเรียนการสอน และการดำเนินการตามมาตรการป้องกันในสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านแกหัวแฮส้มฮงวิทยา ได้ดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยใช้ 8 มาตรการป้องกัน ดังนี้ 1. สวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัย ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และทุกคนในโรงเรียน สวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เมื่ออยู่ในโรงเรียน เช่น การทำกิจกรรมหน้าเสาธง การจัดการเรียนการสอน เป็นต้น 2. วัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าโรงเรียนทุกครั้ง โรงเรียนมีการวัดอุณหภูมิคัดกรองสุขภาพบริเวณจุดแรกก่อนเข้าโรงเรียน โดยครูเวรเป็นผู้คัดกรองและเก็บบันทึกข้อมูล 3. ล้างเจลแอลกอฮอล์ ในโรงเรียนมีจุดล้างมือด้วยน้ำสะอาด และเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ตั้งแต่จุดแรกก่อนเข้าโรงเรียน ก่อนเข้าห้องเรียน และทำกิจกรรมต่างๆ 4. หลีกเลี่ยงการสัมผัสบุคคล ทุกคนในโรงเรียนมีการเว้นระยะห่างในการอยู่รวมกัน ไม่สัมผัสหรือใกล้ชิดกัน 5. เว้นระยะห่างทางสังคม ทุกคนในโรงเรียนมีการเว้นระยะห่างทางสังคมไม่อยู่ใกล้ชิดกัน เช่น การทำกิจกรรมต่างๆ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การรับประทานอาหาร เป็นต้น 6. ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสที่มีการใช้ร่วมกันบ่อยๆ ในโรงเรียนจะจัดให้มีการทำความสะอาด โดยใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ ทำความสะอาดในห้องเรียนทุกห้องเรียนเป็นประจำ 7. ลดกิจกรรมที่มีความแออัดและการสัมผัสร่วมกัน โรงเรียนได้ลดการจัดกิจกรรมที่มีความแออัด โดยการแบ่งกลุ่มย่อยเพื่อทำกิจกรรม เช่น การเข้าแถวทำกิจกรรมหน้าเสาธง เป็นต้น 8. ให้ความรู้นักเรียน ครู บุคลากรและผู้ปกครอง โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้ของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และวิธีการป้องกันให้แก่นักเรียน ครูบุคลากรทางการศึกษาและผู้ปกครอง จากการปฏิบัติตนของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ได้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกัน การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีสุขภาพที่ดี และป้องกันให้ทุกคนในโรงเรียนไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ต่อไป